อ่ะ
เอาใหม่ เอากอไก่
กไก่
ไข่แล้ว
ไข่แล้ว
หัวเราะเรา
คนของเรา
ไว้เข้ามา
ไว้เข้านา
เบาลูกขัง
คนขุนของ
ขังขังวักขวา
ขังข้างฝา
งูไก่ก้า
งูใจกล้า
ตาตาตี
การใช้ดี
โตติงดีตัง
กระถิ่นตีดัง
ทางนั้นหนี
ช้างวิ่งหนี
ตักตักที
กระโซ่ล่ามที
ตัวทุกกัน
กระ
รุ่นเรามีไหมเนี่ยเลี้ยงลูกแบบ
ตัวหญิงว่าปลา
โสภา
ตาลองหัน
ตชดาสวมพันธ์
ดังงหัน
ประตัก
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะท่องไว้ไก่
อาหารลอง
อาหารเข้ามาลอง
ตัวตักขาว
ทำเป็นโทหน้าขาว
ไข่หยงจ้อง
พระพุทธเดินย่อง
ในในมง
ในไม่มอง
เด็กมน
เด็กต้องนิมนต์
ตาจักตง
ตองตุ้ง
ดูขน
พระถุงแบกขน
อาจะทน
ทหารอดทน
โหนายม
กระทงคนนิยม
หนูวักไป
หนูฝักไฟ
อาสาสม
ใบไม้ทับถม
บาตะกม
ปลาตากลม
พึ่งตำลัง
เอาเครื่องทำรัง
โอบาตอทาน
ปลาฝาทนทาน
ฟันต้องต้อง
ปลาพานวางตั้ง
ฟันอาตัง
ปลาฟันสะอาดจัง
ฟันกลางใบ
ปลาสำเภากลางใบ
มากุกข้าง
มาม้าคุกคัก
ยักษ์เขี้ยใหญ่
ยายักษ์เขี้ยวใหญ่
ลบไปไป
เรือพายไป
ลิงไหลลาว
ลิงไต่ลาว
เหรียญนุยา
แหวนลงยา
ลาลาเลียเหยา
สสลาเงียบเหงา
เหียยาว
สรสีหนวดยาว
เสียนง
เสือดาวคะนอง
โอ้ยใบผ้า
หอหีบใส่ผ้า
ไตหยง
มาจุลาท่าพยอง
อันน้องนอง
อ่างเนืองนอง
ฮูกตาโต
ทำตาด้วยทำตาโตด้วย
จบ